ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ ติดตามรอฟังรอชมอยู่ วันนี้วันจันทร์นะครับผมจะเปิดไพ่ของคนวันจันทร์วันจันทร์ที่ 25 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมว่าวันจะเป็นยังไง นะครับอ่ะ เริ่มครับ อย่าซุกซ่อนอย่าแอบ แอบตรงไหนก็จะเอาอ่ะ นี่ นะครับคนวันจันทร์นะครับ รุนระทึก อ่ะใบแรกนะครับ ขึ้นเป็นเหรียญเป็นเหรียญคิดว่ามันคือท่านบวก แต่แจ็คเหรียญเนี่ยความหมายของแจ็คเหรียญก็คือว่า สถาบันการเงินสถาบัน การเงินเงินทุนหลักทรัพย์ ธนาคารเงินกู้เงินอะไรได้ทั้งนั้นแหละครับ100,000 ถึง 10 ล้าน ตามสถิติไพ่นะ ดูตัวที่สองครับ ถ้าเป็นเหรียญถือว่าเป็นด้านบวกไว้ก่อนไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ไพ่ตัวที่สองก็เป็นไพ่เชลออสเนี่ยไพ่นักรบไพ่อัศวินนี่ ก็แง่ครับถ้าเป็นอัศวินก็บ้าพลังก็ต้อง ถ้าคุณอึดอะ จากนี้เงินเป็นหนักหลักแสนหลักล้านหรือก็ต้องการปลดหนี้คุณก็ต้องอึดเนี่ย เด็กถือเหรียญอีก วินถ้วย8ถ้วย Emperor โอ้ Emperor ไพ่ใหญ่ที่สุดของผู้ชายนะครับ1ถ้วย ไพ่ของคนวันจันทร์นะครับงดงามอร่ามตามากครับ ดูนะครับภาพรวมดูที่ภาพไพ่ใหญ่ เนี่ย1 2 3 4มีไพ่ใหญ่4ตัวและเป็นไพ่ใหญ่ อย่างน้อย3ตัวเนี่ยเป็นไพ่ด้านบวก คุณดูเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่สบายตาใช่ไหม The Moon หมาหอนเลยอ่ะ หงอย <laughs> ตก The Moon คือเป็นคนที่ ชอบคิดล่วงหน้าอะไรอะไรไม่เกิดคิดจนมันเกิดอ่ะแล้วไม่ใช่คิดด้านดีนะชอบคิดด้านที่แย่ๆคิดว่าผิดหวังคิดว่า มันต้องไม่เชื่อกูแน่มันต้องโกงกูมันคิดได้หมดอ่ะมันไม่รักกูหรอกมันแอบไม่กูมันได้หมด แต่ถูกบอกแล้วว่าทุกอย่างมีสองด้านเพราะฉะนั้น The Moon น่ะความคิดมันเยอะอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกครับ โดยถ้าอยู่เฉยๆโดยแบบนั่งโดยไม่ทำอะไรไม่ได้ครับสมองมันจะฟุ้งซ่านไปเรื่อยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีความสุขและทำ มันเบื่อมันเซ็งมากๆคุณจะหาเกมเล่นก็ได้ คุณหาหนังสืออ่านก็ได้คุณจะคิดค้นสูตรมหัศจรรย์อะไรของคุณในการ ปลูกผมปลูกหรือการหน้าขาวเด้งอะไรคิดได้หมดอะ เพราะว่ามันคิดเป็นเหรียญเพราะฉะนั้น The Moon ก็เอาความคิดตัวเองอ่ะจินตนาการตัวเองอ่ะมาสร้างรายได้ซะถูกไหมครับไพ่ The Sun มันรออยู่แล้วรอความสำเร็จ รอเห็นนะมีคนรอเห็นความสำเร็จของคุณอยู่นะหลายคนนะที่ผ่านมาอาจจะดูนิ่งๆไม่มีอะไรเงี้ย แต่ผมว่าพวกคุณก็ทำอะไรอะบางอย่างอยู่ คุณไม่ต้องสนใจคำพูดของคนอื่นที่มาทำให้คุณต้องเสียกำลังใจทำให้คุณหดหู่อะไรพวกนี้ไม่ต้องครับผมเรียกว่าอย่าไปฟังคำพูดของหมาครับ ที่ชอบมาทักนู่นทักนี่แล้วชีวิตมึงก็ไม่ได้ดีกว่าเขาเลยแล้วก็ยังจะมาบอก ให้คนอื่นเขาไม่ดีตามไม่ต้องเชื่อครับไม่มีประโยชน์ อย่าง Emperor หรืออัศวินเนี่ยนี่กษัตริย์แม่ทัพเลยนะมาทั้งคู่เลยนะเพราะฉะนั้นคุณคิดการใหญ่คุณก็กระตือรือร้นวิ่งเข้าใส่แค่นั้นเองครับเพราะไพ่เหรียญนะมันไพ่ด้านบวกคุณแล้วไพ่ใหญ่ไม่ให้โชคเรื่องการงานโดยอัตโนมัตินี่เช่นคุณทำการขนส่ง คุณทำการเดินทางเกี่ยวกับกู้คอนเทนเนอร์เกี่ยวกับของแช่แข็งเกี่ยวกับ บรรทุกเกี่ยวกับการเดินทางโอ้เยอะครับเนี่ยใช่ Emperor คือคุณทำงานอาชีพคุณเกี่ยวกับ ของต่างชาติของนำเข้า จริงนี้ก็ใช่ ของนำเข้าของที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติเนี่ยถือว่าดีหมดนี่ต่างชาติไกลด้วยนะสองตัวเนี่ย ไม่ใช่แค่จีนนะมันแบบคนละฟากโลกกับเราไปเลยอ่ะนั่นแหละใช่นั่นคือเรื่องการงานเพราะว่าการงานมันไม่ขึ้นไพ่ไม้เท้าก็ดูที่ไพ่ใหญ่เลย แจ็คเหรียญคุณอาจต้องมีการลงทุนไม่พอต้องลงแรงด้วยคือนี่ ที่เงินจะได้มาแต่ไอ้ตัวเนี้ยคือเงินหมุนเพราะนั้นคุณต้องลงทุนเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีทุนคุณก็ต้องหาสถาบันการเงินที่ถูกต้องนะอย่านอกระบบนะนอกระบบแล้วเจ๊งนะพินาศเลยนะชีวิตอาจจะบอกให้ แล้วก็อะไรอ่ะ เงินอ่ะมันจะหมุนคืนของมันเองนะครับถ้าเป็นกู้สถาบันการเงินที่ถูกต้อง ถ้าธนาคารกู้ไม่ผ่านก็พ่อแม่พี่น้องรอบตัวลองถามดูก่อนว่าเขาให้ยังอย่าเพิ่งหลอนไปเองเพิ่งคิดไปเองว่ากูไม่มีใครช่วยโอ้ชีวิตกูยับแย่คนหนึ่งก็แย่เหมือนกันจะไปยืมใครเขาคงไม่ให้หรอก โปรดจำไว้อีกครั้งหนึ่ง ที่30,000 ครั้ง ที่ผมพูดไปว่าคุณคิดยังไงชีวิตคุณจะเป็นอย่างนั้นคุณทำแบบไหนชีวิตคุณเป็นแบบนั้นคุณชอบดูอะไรชีวิตคุณก็เป็นแบบนั้นคุณชอบกินอะไรแบบไหนชีวิตคุณก็เป็นแบบนั้น มันเป็นอย่างอื่นมันไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติมาก แต่ผมถือว่าดีนะคนเกิดวันจันทร์ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่25เนี่ย25จนถึง31ถึงสิ้นเดือนเนี่ยเป็นด้านดีครับ ถ้าไม่ดีอาจจะเป็นเรื่องความรักอะเรื่องความรักเห็นเลยเนี่ย ใครที่อกหักใครที่ผิดหวังเศร้าสร้อยอะไรเงี้ย ก็เศร้าไป แต่อย่าเศร้านานก็แค่นั้นเอง ความผิดหวังมันเป็นอะไรอ่ะมันเหมือนเป็น เพื่อนดีสำหรับเรานะเพื่อนดีดีห่าเลยวะทำให้เศร้า ดีดิทุกครั้งที่คุณเจอปัญหาทุกครั้งคุณเจอปัญหาคุณก็จะได้วิชาขึ้นมาเพิ่มอีกวิชาหนึ่งคุณก็จะได้หามีวิธีขึ้นมาอีกวิธีหนึ่งที่จะดำรงชีวิตต่อไปจะผ่านไอ้ปัญหาเหวอะไรพวกนี้ได้เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ ไม่มีเสียครับได้บทเรียนได้อะไรที่จดจำ ไม่มีปัญหา บารมีมันก็ไม่เกิดครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องปกติตีดาบเหมือนหลายๆจริงๆก็ไม่ร้ายหรอกครับตีดาบบางทีคุณเก็บตัวมากเกินไปคุณทำอะไรที่แบบเดิมๆมากเกินไปมันไม่เปลี่ยนมันก็เบื่อไม่เช่นนั้นครับไอ้8ถ้วยเนี่ยถ้าเรื่องความรักก็คือ มันไม่ได้เลิกลานะครับบางทีคุณคิดไปก่อนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยอย่างเงี้ยควีนถ้วยเนี่ยนั่งก้มหน้าเศร้า รอสามีสุดที่รักกลับมาจากบ้านเมียน้อยคนที่7 ถึงจะรู้ว่ามีแต่เราก็ยอมแต่ในจิตใจลึกๆแล้วเบื่อ จะเลิกก็เสียใจแต่จะอยู่ให้มีความสุขมันก็ไม่มีความสุขอีก ความคิดมันชี้นำครับเพราะฉะนั้นคุณเอาความคิดมาคิดในด้านบวก คุณมีลูกกับเขาไหม คุณมีอะไร สิ่งที่คุณฝันร่วมกันกับเขาไหม ทุกครั้งต้องมีการพูดจาไม่พูดจากันแล้วจะคิดไปเองเกิดทิฏฐิเนี่ยตัวเนี้ยโรคซึมเศร้าด้วยครับระวังจะคิดร้ายๆกับตัวเองแต่ในนี้ดูแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรร้ายแรงถึงขั้นนั้นเพราะว่าไพ่ The Sun มันก็ขึ้นไพ่ Emperor มันไพ่ด้านดีมันก็ขึ้น เรื่องสุขภาพก็ นั่นแหละซึมเศร้านั่นแหละ สมองหวาน ไป ซัดสีเขียวซัดใบไม้ซะไปจะได้สมองดีสมองราบรื่น เรื่องการเงินเงินเด็กเหรียญถือว่า ถ้าคุณมีหนี้สินหนี้สินมันก็ทำเงินให้คุณ ระดับหนึ่งเนี่ยทำธุรกิจขนาดเล็กอะไรที่เป็นของตัวเองถ้าคุณเป็นพนักงานประจำ มันก็หมุนเงินกันไปหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็แสดงว่าคุณถ้าคุณไม่ได้หมุนขนาดนั้นก็แสดงว่าคุณอยู่ในองค์กรนั้น ผ่านมาผ่านไปผ่านมือคุณไปไม่เคยผ่านอยู่ที่เราเลย <laughs> ธรรมดาครับคนทำอาชีพทำหน้าที่เป็นลูกจ้างคนอื่นหรือเป็นพนักงานคนอื่น มันก็ต้องทำตามเขาครับ เพราะเราอยู่ในกฎเขาถูกไหมครับ แต่ถ้าทำงานอิสระผมบอกเลยใครทำงานอิสระดีดีมากครับตอนนี้ขึ้นไพ่ The Sun ไพ่เหรียญขึ้นนำเนี่ยคุณทำอาชีพสุดทำอาชีพที่คุณเป็นนายตัวเองเป็นอาชีพอิสระที่คุณรักคุณชอบเนี่ย เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับในสัปดาห์ไม่ใช่ในสัปดาห์เนี่ยใน7วันเนี้ยนะครับ สุขภาพด้านหลังกระดูกด้วยเรื่องซึมเศร้าเรื่องคิดมากเรื่องฟุ้งซ่านวิตกกังวลแล้วก็คืออุปทานไปเองเนี่ยหนึ่งถ้วยเนี่ยหนึ่งถ้วยชอบอุปทานไปเองแม่งคงไม่รักกูแน่ ชีวิตกูต้องเป็นอย่างนั้นนั่นแหละไอ้คนข้างตัวมันคิดยังไงเราก็กูก็เป็นนั่นแหละมันจะเป็นอย่างนี้ไอ้พวกโรคอุปทาน โอ้โหสิวขึ้นเม็ดหนึ่งโอ้โห กูต้องไม่สวยแน่เลยกูต้องแย่เลย เข้าคลินิกเสริมความงามดีกว่า ไปหมอจัดยาให้1 เข็ม เสียไป 1,500 ออกมารู้สึกสบายใจและสิวเม็ดนั้นก็ยังอยู่ด้วย <coughs> นั่นแหละ <coughs> นั่นแหละผมเรียกว่าอุปทาน เห็นภาพปะ <coughs> ทุกอย่างมันอยู่ที่วิธีคิดหมดนะครับ ไม่มีทางออกก็ออกไม่ทางเข้านะครับ ถ้าต้องเจอมันแน่ๆก็เจอให้มันแบบ ให้มันใช้เราไงให้มันใช้เราไม่ทันไปเลย มึงใช้กูมากกูจะใช้กูจะทำให้มึงจนใช้กูไม่ทันกูจะทำให้มึงจนมึงรู้สึกละอายใจไปเลยคิดแบบนั้นครับเพราะว่า ยังไงเราก็ต้องอยู่เราก็ต้องทำ ไม่ว่าอะไรแล้วแต่จะเป็นลูกจ้างไม่ลูกจ้างหรือไงเราก็ต้องอยู่เราก็ต้องทำกับเขาอยู่แล้วถูกไหมครับ ก็ต้องยอมนะครับ ก็โดยภาพรวมถือว่าดีนะครับความรัก มันเบื่อเบื่ออยากอยากครับ ผิดหวัง มันก็มีผิดหวังกับสมหวังอ่ะมันก็ปกติอ่ะ ก่อนที่คุณจะผิดหวังคุณก็ต้องมีสมหวังก่อนถูกปะมันก็คือสลับกันผิดหวังเดี๋ยวมันก็สมหวังแค่นั้นต้องคิดอะไรมาก ปัญหาหรือความลับอ่ะมันทำให้เราเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นความลับทำให้ทุกข์เราจะเก็บไว้ทำไมอ่ะครับก็ปล่อยมันไปบ้างระบายมันไปบ้างแค่นั้นเองครับ พักผ่อนบ้างหาที่ที่มันมีความสุขที่อยากไปก็ไปซะบ้างก็แค่นั้นเองครับ ง่ายๆชีวิตอ่ะ คิดว่ามันง่ายก็ง่ายคิดว่ามันยากมันก็จะยาก ครับ สำหรับคุณเกิดวันจันทร์ถือว่าดีนะครับ จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จงใช้สติยับยั้งสิ่งที่ จะพาเราไปหาแต่ความทุกข์สวัสดีครับขอบคุณครับ